เนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูว่า ปรสิตคืออะไร ปรสิตก็คือสิ่งที่มันจะทำให้สารอาหารหรือกัดกินนะครับ แย่งอาหารจนสุดท้ายเนี่ย ต้นมันจริงๆมันก็จะตายนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือต้นน้อยหน่านะครับ ดูนะครับ สังเกตดูเนี่ยครับ มีลูกน้อยหน่าให้ผมดูสักลูกหนึ่งไหม ให้ดูมีไหมครับ นี่เนี่ยนี่คืออดีตของมันเนี่ยครับ นี่ลูกน้อยหน่า อันนี้คือแห้งไปแล้วเนี่ยครับต้นของมันนี่ครับ แต่สังเกตดูมันจะมีเนี่ยครับต้นที่เป็นต้นเนี้ยเนี่ยครับ มันคือคนละอย่างดูนะครับ ใบอันนี้เทียบให้ง่ายๆเลยเนี่ยครับไอ้ต้นที่มันหยาบๆเนี่ยนะครับ อันนี้ใบที่มันหยาบๆเนี่ยจะเป็นใบน้อยหน่าไม่ชัดจิ้มให้ดูนะครับ และอันนี้คือต้นที่เป็นปรสิตนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็คือที่นกมันจะชอบกินนะครับ อาหารของนกเนี่ยครับมันจะเป็นดอกอย่างนี้ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมันต้นของมันจริงๆนะครับ มันก็จะตายเนี่ยครับมันไม่ใช่ต้นของมันเนี่ยมันจะขึ้นเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยครับมันจะขึ้นมาตรงข้อต่อของกิ่งน้อยหน่านะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็จะดูดอาหารจากต้นของมันนะครับ สุดท้ายน้อยหน่าต้นนี้ก็จะตายนะครับ เนื่องจากว่าอาหารมันจะถูกแย่งนะครับ มันคือมีความสามารถพิเศษของมันก็คือมันจะดูดอาหารของมันนะครับ มันไปหล่อเลี้ยงของตัวของมันเองเนี่ยนะครับ จนไม่สามารถที่จะเลี้ยงต้นของมันเองได้นะครับเนี่ยครับลูกมันจะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะทั้งที่ทางนั้นมันคือต้นเดียวกันนะครับเนี่ยครับทางนั้นมันคือต้นเดียวกันนะครับเนี่ยครับมันจะมีดอกที่มันไม่ใช่น้อยหน่านะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะขึ้นที่ต้นไหนก็ได้นะครับเนี่ยครับมันทยอยขึ้นไปในทุกๆต้น ซึ่งใบมันจะต่างกันมากเนี่ยครับมันจะค่อยๆแห้งตายไป มันไม่ชัดเนาะ นะครับ เนี่ยเห็นชัดเจนเลย นะครับ อันนี้ใบตัวเนี้ยมันจะเขียวกว่า แล้วก็ใบของน้อยหน่ามันก็จะค่อยๆตายไปอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย นะครับ แต่ใบของตัวเนี้ยมันก็จะเจริญกว่า มันก็จะสวยกว่า เนี่ยครับ สวยกว่ามากเลย นี่จะให้เห็น อันนี้คือลูกน้อยหน่านะครับ ซึ่งมันตายไปแล้ว แล้วมันก็มีต้นเนี้ยนะครับ ที่มันขึ้นในต้นของมัน เนี่ยครับ ต้นเนี้ย มันจะขึ้นอย่างนี้ เกาะอย่างนี้ สุดท้ายนะครับ มันก็จะตายไป ถ้าสมมุติว่าเราเห็นต้นเนี้ยนะครับ ขึ้น ไม่น่าจะเกิน 1 ปีนะครับ ปีหน้ามันก็จะไม่มีผลให้กับเราละ สุดท้ายมันก็จะตายไปนะครับ มันนี่คือสัญลักษณ์มาบอกว่า เฮ้ย มันจะไม่อยู่แล้วนะ มันจะเริ่มตายแล้วนะ แต่ผมว่ามันน่าจะมีวิธีอยู่นะครับ ที่จะคือเรา ถ้าเราพยายามที่จะแกะไอ้ต้นเนี้ย แกะทุกอย่างออกนะครับ มันก็จะรอดนะครับ วิธีการก็คือเราต้องแกะมันทุกอย่าง เห็นขึ้นมาก็ต้องแกะนะครับ เพราะมันไม่ใช่ต้นของมันนะครับ ถ้าเราไม่แกะก็คือเตรียมไว้เลยครับ ไม่ถึง อันนี้ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดถึงปีหน้านะครับ ก็น่าจะตาย ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ